สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้พาทุกคนมาบินโดรนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงอยู่เขาช่องตะโก วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ข้างหลังของเราเขียนว่าประตูสู่อีสานอินโดจีนนั่นนะอยู่อำเภอโนนดินแดง นอกจากไปนี่ยังมีไดโนเสาร์พร้อมนะ เดี๋ยวภาพบินเบิ่งภาพมุมสูงแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตบรรยากาศการจราจรในช่วงนี้อ่ะขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงนำกันทุกคนหันนะตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ล่ะทุกคนนี่อากาศเย็นนี่ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดข้างหน้าของเฮานั่นก็คือด่านตรวจหนองเสม็ดขึ้นเขาช่องตะโกมาเป็นยังไงแน่ถนนโล่งปะถนนโล่งมากเลยเห็นบ่หลังจากขึ้นเขาช่องตะโกมาโล่งโล่งเห็นโล่งจังซี่ก็อย่าประมาทอย่าเผลอเหยียบคันเร่งแบบชนิดที่แล่นแบบสมบุกสมบันแล่นโหดนะอ่าช่วงที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็เวลาบ่ายสามโมงนะบ่ายสามโมงบ่ายสองโมงนิดๆแหมอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกัน แผนกล้องลงไปข้างล่าง ทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนี่ยังอยู่เขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนมุมพุ่นนั่นละนั่นละนั่นละช่องเขาตะโกได้ล่ะรถไปใส่หมดล่ะรถไปใส่หมดใส่ใส่รถอยู่ใส่ใส่รถอยู่ใส่บินไปเบิ่งดูโอ้เงียบนะกะนั่นแหละอย่างที่บอกการเดินทางของพี่น้องนะจะเริ่มเดินทางหรือหลั่งไหลมานี่น่าจะเป็นแรงของมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นหรือว่าจังไดข้างหน้าเห็นบ่บ่ถ่ายเบิ่งอ๋อกำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มีรถกำลังสวนทางลงไปรถกำลังลงอย่าเพิ่งแซงขึ้นมาเด้อนี่เป็นห่วงเป็นใยเพจถนนไทยแลนด์อัปเดตรายงานการจราจรให้ได้เบิ่งเป็นช่วงเป็นเวลาเป็นอ่าเป็นจังหวะเนาะเออเป็นภาพนิ่งแน่ภาพวิดีโอแน่เป็นมุมสูงแน่มุมต่ำแน่นะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามกด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือช่องเพจ Facebook ถนนไทยแลนด์เนาะนี่ๆเอามาเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวผมจะถ่ายอ่าให้เบิ่งช่วงรถพี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นมานี่เป็นรถพี่ใหญ่สิบแปดล้อเขาช่องตะโกมีระยะทางสามกิโลนะสามกิโลถ้าต่อแถวกันขึ้นมาเรื่อยๆก็ใช้เวลาอยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ นาทีโดยประมาณนะถ้าเนี่ยต่อแถวกันขึ้นมาแบบเนี้ยบ่แซงกันบ่ปาดกันเนี่ยก็บ่เกิดอุบัติเหตุพอบ่เกิดอุบัติเหตุก็จะเฮ็ดความเร็วได้พอพอดีเห็นบ่พี่ใหญ่เพิ่นเพิ่นจะหลบให้เห็นบ่มันมีช่องให้หลบเพิ่นก็จะหลบให้เปิดขึ้นมาเอาสู้ๆ ฝากนะ หลายครั้งหลายคราวที่ผมถ่ายคลิปอยู่ในเขาช่องตะโกเนี่ย รถมักจะปาดหน้ากันแซงในที่อับสายตานะ อันตรายมากๆเลย อย่างที่ลงไปในหลายๆคลิปนะทุกคน เห็นแบบนี้เราคือสงสารเพื่อนร่วมทางบ้างนะ บ่ย้านตำรวจ บ่ย้านขนส่ง ย้านยมบาลแน่ก็ได้เด้อ อิหยังประมาณนั้นน่ะ เปรียบเปยเปรียบเปยเนาะ ก็คือผมเห็นหลายคนหลายท่าน บ่ได้ย้านกฎหมาย บ่ได้ย้านกฎอิหยังเลย ขับแซงกัน โอ้โห อันตรายมากๆ เป็นเขาที่อันตราย อ่ะ ประชาสัมพันธ์สำหรับรถสิบล้อขึ้นนะ รถสิบล้อขึ้นนะ ขอความร่วมมือทางเจ้าหน้าที่เพิ่นฝากมานะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวา หยุดผ่านเขาช่องตะโกก่อน อ่า วันที่ สามสิบเอ็ด แล่นได้ ข้ามปีไปอีกเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะ นั่นแหละ วิ่งได้อีกที ไอ้ หยุดวิ่ง ขออภัย หยุดวิ่งก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะ หยุดวิ่ง หลังจากนั้นทำการขนส่งได้เต็มรูปแบบเลยเด้อ อันนี้สำหรับรถสิบล้อ รถบรรทุกสิบล้อขึ้น โอ้ รถ โอ้ มันเป็นจังหวะเวลาพอดีเลยเห็นบ่นี่ ในเขาช่องตะโก มุกดาหารระยองรถเหลืองเห็นบ่ เพิ่นสวนทางกันพอดีเลยทุกคน นี่ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เนี่ยผมถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็เว้าพูดคุยกัน ฝากถึงพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนน อย่าแซงกันแบบในที่อับสายตาหรือเส้นทึบ ถ้าเส้นทึบจะแซงจริงๆ พยายามเบิ่งให้ดีว่ามีรถสวนลงมาบ่ ถ้ามีรถสวนลงมาก็อย่าแซง หรือช่วงโค้งที่มองบ่เห็นก็อย่าแซง พอแซงไปบ่พ้นก็ไปปาดหน้าเขารถ อ่า ที่เพิ่นต่อแถวขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเฮ็ดให้รถลงเขาที่เป็นรถบรรทุกเนี่ย เพิ่นเสียหลักนะ เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุ ผมบอกตรงเลย ผมเฮ็ดข่าวหรือรีวิวถนนในเขาช่องตะโกมาร่วมห้าปีทุกคน ห้าปีที่เห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ที่เห็นอุบัติเหตุเนี่ย หลายคนมักจะบอกว่าถนนบ่ค่อยดี มีส่วนครับ ถนนบ่ดี มีส่วน แต่หลักๆเลยนะ แต่หลักๆเลยที่ผมเจออยู่บ่อยๆนะทุกคน เจออยู่บ่อยๆนะ เกิดจากการประมาทของคนขับรถ ของคนที่ใช้รถใช้ถนนนี่แหละ เออ มัน ไอ้ถนนบ่ดีนะมันก็ส่วนหนึ่งทุกคน ถนนบ่ดีนี่มันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง อย่า อย่า อย่าประมาทนะ ทุกคนขับรถเก่งนะ ยอมรับทุกคนขับรถเป็น บ่ซั้นบ่ซื้อรถออกมาขับดอกครับ แม่นบ่เอ้า แม่นคือคำผมว่าบ่ ถ้าบ่เก่ง ถ้าบ่เป็น คงจะบ่ซื้อมาขับ แน่ แต่ในเมื่อซื้อมาขับแล้วก็เคารพ เคารพกฎจราจรนะ เห็นใจเพื่อนร่วมทางที่ลางคนเพิ่นยังขับบ่แข็งไปปาดหน้าเพิ่นเสียหลักเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ เอาฝากเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเรื่อยๆนะ ส่วนที่ผมว่าไดโนเสาร์หันมาเบิ่งไดโนเสาร์อยู่มุมใด ไหนๆๆนี่ดิไดโนเสาร์ตัวสีแดง ไดโนเสาร์ตัวสีแดงตัวสีน้ำเงินเห็นบ่ทุกคนเนี่ยไดโนเสาร์อยู่เขาช่องตะโกเด้ทุกคน เออ ตัวสีแดงตัวสีน้ำเงินเห็นบ่เอ้ยไอ้นี่คือปล่องภูเขาไฟเบิ่งแบบสิเหมือนมันน้อยนะเอาโดดลงมาอีกเบิ่งผมจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆอืมนี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเมื่อยก็จอดพักได้เด้อทุกคน ตรงนี้ก็มี ถนนคอนกรีตที่ผมยืนอยู่นี่แหละ ก็สามารถพัก พักรถนะพักคนได้เนี่ยอ่าเมื่อยๆ ห้องน้ำก็อยู่หม่องป้อมตำรวจ นี่ นี่แหละบรรยากาศถนนเนี่ยมีพักรถพักพักพักรถพักพักลาได้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆทุกคนเพจถนนไทยแลนด์อย่างที่บอกไว้ข้างต้นฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยทุกคน ก็ประมาณนี้คลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ ตามต้นไม้ซะละ <laughs> โอเค